สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ขอบินไปเมืองไทยแป๊บหนึ่งนะคะ พาไปดูสวนที่บ้านเมืองไทยตอนนี้ นี่ ไม่ได้เห็นหน้าเห็นแค่หลังคาบ้านก็ยังดี <laughs> บริเวณหน้าบ้านที่เมืองไทยนะคะ อันนี้คือบ้านยายตานะคะ สวนผลไม้เมื่อกี้บ้านแม่ยายตาน่ะ อยู่แค่ห่างกันตรงกันข้ามกันเพื่อนๆ ไม่ไกลกันเท่าไหร่ดอกไม้ช่วงนี้บานสวยเนาะ เขาชอบบานช่วงหน้าแล้งอะเนาะ นี่คือหน้าบ้านนะคะได้เห็นแค่ดอกไม้ก็ยังดี <laughs> เนาะเพื่อนๆ เออ ดูว่าเขาจะถ่ายอะไรให้ ดูว่าเขาจะถ่ายอะไรให้เราดูมั่งเพื่อนๆ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน มีอะไรมั่งบ้านยายตาตอนนี้ ไม่มีคนอยู่นะคะเพื่อนๆ ลูกชายยายอยู่กับตากับยายอีกบ้านหนึ่งอะนะบ้านตรงกันข้ามกันนี่แหละ ไหนล่ะ เงียบสนิทเลย <laughs> พากไม่ค่อยเป็น <laughs> ต้นอะไรนะเนี่ย ต้นอะไรนะ เขาเรียกต้นจันทร์เหรอเพื่อนๆ ใช่ไหม โตไวมากเลย โอ้นี่หันไปทางโน้นอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นบ้านแม่ยายตาแล้วในด้านซ้ายมือเนาะ นี่ก็สวนยางหน้าบ้านเนาะ เออ นั่นแหละ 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 มองไปทะลุทะลุไปตรงดอกไม้แดงๆนะ ทะลุไปก็จะเป็นบ้านแม่ยายตาแล้ว ไปดูสระว่ายน้ำหน่อยสิเป็นยังไงเนาะ <laughs> สระว่ายน้ำ ปลาว่ายอยู่นะ สงสัยน่าจะเป็นปลาว่ายอยู่ <laughs> เห็นไหม ปลาว่ายอยู่ อุ้ยดอกอันนี้สวย ดอกอะไรนะ เขาเรียกอะไร ชวนชมเหรอ ดอกอะไรนะ อืม ดูเอา เอ้ย ทำไมใบเต็มเลย ตอนนั้น ตอนยายไปไม่มีใบ ใบมันร่วงเนาะ โอ้ย มีปลาไหม มีกบไหม <laughs> ผักชูรสนะเนี่ยยายปลูกไว้เห็นไหมโอ้อ้อๆเลย เอาไปชำๆไว้มันก็ติดแล้วนี่ สวนยายก็มีผลไม้หลายอย่างเหมือนกันนะเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะสวนยายสวนบ้านยายพรมีหลายไร่อยู่ สามไร่ กาแฟเป็นไงมั่งกาแฟ มีลูกไหมอ่ะ อันนี้คือต้นกาแฟนะคะเนี่ยที่ยายเอามาคั่วนั่นแหละเนี่ยต้นพวกนี้แหละ บ้านยายก็มีผลไม้ เนื้อที่หนึ่งไร่ก็สู้ของยายพรไม่ได้ <laughs> เนื้อที่ก็มีมะม่วงมีมะพร้าวมีมะละกอมีน้อยนา มี เอ่อมังคุดมีลำไยมีมะขาม มีเสาวรส มีอะไรอีกอะในสวนมีสตอมีมะม่วง มีหลายอย่างเหมือนกันแหละมังคุด มะนาว น้อยนานั่นไงต้นมังคุดนั่นมีลูกเปล่าไม่รู้ อืม ลำไยก็มีหลายต้นนะเงาะไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่าปลูกไว้ทุเรียนเคยปลูกอยู่ไม่รอด มันไม่ค่อยได้ดูแลเนาะมันอยู่แถวบ้านแม่ยายเขาคือรดน้ำ อันนี้เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาก็เลยเออไม่ได้ปลูกเนาะ พวกไอ้ มันตายแล้วก็ไม่ต้องปลูกเนาะไปปลูกที่บ้านแม่ยายตานนท์ ทับทิมอันนี้ทับทิมก็มีนะคะ เออ สวยเนาะดอกไม้ คิดถึงบ้านเด้ <laughs> คิดถึงบ้านเด้ หวังว่าปีนี้จะได้กลับเนาะเพื่อนๆนี่แหละบริเวณบ้านยายหนึ่งหนึ่งไร่หนึ่งไร่ อันนี้สวนยางหน้าบ้านนะคะ สวนยางคนอื่นไม่ใช่ของยาย นี่ขวามือก็จะเป็นบ้านแม่ยายตานะคะขวามือ นี่ดอกอะไรเนี่ยเห็นเขาขุดกันลงเฟซเป็นหัวหัวเนี่ยเยอะแยะเลย ดอกไม้ป่ามันขึ้นเองหรือว่ายังไงมั้งเห็นเขาขุดกันเป็นหัวเหมือนหัวหอมอ่ะ อืม